ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายดีดิวร้อยโรเช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Roblox Map พิพิธภัณฑ์ทำความสะอาดพิพิธภัณฑ์ วันนี้เราจะมาเป็นพนักงานทำความสะอาด พิพิธภัณฑ์หนึ่งวันนะครับ ตัวแถมไม่มาจ้ามันติดเรียน ผมก็เลยต้องมาเล่นคนเดียว โดดเดี่ยวหัวใจ ไป let's go ไม่ไปหรอกเว้ย ไปคนเดียวจ้า รุ้นกันว่าจะรอดหรือจะร่วง แล้วผมไม่เคยเล่นด้วย เสียงน่ากลัวว่ะ เอาแล้ว ล็อกเรียบร้อย เชี่ย เสียงแม่ง น่ากลัว แล้วคน มาแล้วท่านผู้ชม คืออะไรอะ โว้โว้โว้ซื้อด้วยเหรอ มันให้ไปไหนเนี่ย วางตู้ ตกใจหมดเลย วางเครื่องจ่ายสอง เชี่ยแมง ถังกำจัดขยะ ผู้ทำความสะอาด โอ้ แล้วไงต่อ เนี่ยเหรอ อ๋อ เช็ด เช็ด แล้วไง อ๋อ เชี่ย รอยตีนใครวะเนี่ย แมง ใครมันบ่นเลยวะ ขอเพิ่มเสียงหน่อยนะ เอาละไป ซับมันฮึสทำไมเป็นสีม่วงวะ โอ้ เสียงอย่างดัง อันนี้อะไรอะ เก็บเหรอ ไม่ใช่ เก็บไง อ๋อ ดึง โว้ว ว้าว ทิ้งขยะในถังสอง อ๋อ อันนี้ทิ้งได้ ปึ๊บ แล้วไงต่อ เผาถังขยะ เปล่า สมบูรณ์หนึ่ง เผาถังเก็บน้ำสะอาด เปื้อนหนึ่ง ทำยังไงอ่ะ อ๋อ ดึง ดึงออกมา แล้วก็ไปเผาใช่ไหม เผาตรงไหนอ่ะ อ๋อ นู่น นี่น่าจะใช้เครื่องเผาป่ะ เปิด ทิ้ง ปิด โอ้ ได้ตังค์ด้วยท่านผู้ชม แม่หวานหมูละงานเนี้ย อ่ะ เช็ด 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 ว้าว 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 เอาละ อ่ะ ดึงออกมา แล้วก็ไปทิ้งใช่ไหม เอาเปิด ว้าว โอ้ ได้สิบสี่เหรียญ เอาละหวานหมูละงานเนี้ย เช็ด เช็ด สามารถซื้ออุปกรณ์ในล็อกเกอร์ได้ อ๋อ มีอะไรให้ซื้อบ้าง ไหนดูดิ อะไรอ่ะ สี่สิบบาท อันนี้หกสิบห้า ซื้ออันนี้ออกมาใช้ดีไหม อ่ะ ซื้อมาก่อน อ่ะ ไม้กวาด เอามาทำอะไรอ่ะ หรือกวาดขยะ ไม่รู้ ตอน อ๋อ นี่แน่เลย ใช่ไหม เฮ้ย มีค่า อ๋อ กวาดให้กระเด็นได้ ทำไมเพื่ออะไร ทำไปทำไม โห ทำความสะอาดเพิ่งได้ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เอง มาท่านผู้ชมเรามาทำความสะอาดกันต่อดีกว่า อันนี้เอาไปทิ้งดีกว่า อ่ะ ทิ้งสิ ทำไมทิ้งไม่ได้ อ่ะ ทิ้ง ยัดเข้าไป โอ้ กว่าจะยัดได้ อันนี้ก็ขยะ ยัดเข้าไป การปนเปื้อนว่ะ มันมีขึ้นการปนเปื้อนด้วยว่ะท่านผู้ชม ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป เขาอยากเขาเย็นฟ้า เข้าไปสิ สวย อืม เราก็ทำความสะอาดต่อ อุ้ย ตัวอะไรนี่ โอ้ ถังเต็ม โอ้ มันเต็มเหรอวะ เพิ่งจะถามเองนะ จ้างมันเถอะมันบอกเต็มก็เต็ม เอาเปิด เข้าไป เอาปิด โอ้ ได้สามสิบเอ็ดบาท หวานเจี๊ยบ เก็บ อ่า นี่สเปรย์ พ่น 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 ใช่ไหม เอาไม่ใช่เหรอ อย่างนี้เหรอ อ๋อ นึกว่าให้พ่น เฮ้ย ก็ไปบอกแต่แรก ทำความสะอาดต่อไป อ่ะ ทิ้ง ยัดเข้าไป เสียงอะไรวะ อะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ อยากจะไปสิโว้ย เออกว่าจะเข้าได้ เอามึงเข้าไป ไอ้มะนาวตั้งนุชสวย อ่า โว้ว เงินจ้าเงิน ไปดูที่มีอะไรให้ซื้อก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ แมสเหรอ ซื้ออุปกรณ์ หน้ากากใช้ครั้งเดียว ดีท็อกสามารถลดการปนเปื้อนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นาที โอ้ ทำความสะอาดมือดีท็อกลดการปนเปื้อน สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ อ๋อนี่ลดการปนเปื้อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้านาที โอ้ แปลว่าไอ้สอดแดงๆนี่ต้องมาซื้อแน่เลย ตอนนี้ก็ทำไปก่อน ผมว่าเช็ดไอ้นี่น่าจะเร็วหน่อย เก็บขยะไว้ที่หลังเลยแล้วกัน สวย อ่า สวย โว้วโว้วโว้วใจเย็น เขี่ยค้าง ฮึบ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ไอ้สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านผู้ชม อ่า ทำความสะอาดต่อไป เราเป็นพนักงานทำความสะอาด เราก็ต้องทำความสะอาดต่อไป ไหนๆก็มาแล้วก็เอาไปด้วยเลยแล้วกัน ยัดเข้าไป สวย อันนี้ก็ จุ่ม อันนี้ก็เอาไปยัดถัง ฮึบซุบ ยัดเข้าไป อ้าว ไม่เข้า ยัดเข้าไป เข้าไปสิเวได้ เข้าไป เออ เข้ายากเข้าเย็นนะมึง อันนี้ก็ขยะเหรอ อ๋อโอเค เข้าไป เออ แถวนี้ได้เกือบหมดละ อันนี้อะไร ไส้เดือน อ๋อ ก็นึกว่า <laughs> นึกว่าเป็นอะไรติดพื้น เอามา เอามาเผาหน่อยสิ อ้าว ปิด เหี้ยอะไร อะไร อะไร อะไรวะ คือเหี้ยอะไร What the fuck ผมยังไม่ได้หยิบเงินเลยอะ What the โอ้สถานที่สอง ตกใจหมดเลยอะอะไรอะ เพิ่มพลังงาน เพิ่มความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ตกใจหมดเลย โอ้โห เอามาเถอะ เอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชม ตกใจหมดเลยโว้ว ลกขึ้นนะเนี่ย ลืมตกใจจนลืมเก็บเงินเลยท่านผู้ชม อันนี้อะไรอ่ะอ้อ ไหนๆก็อยู่ใกล้แล้ว เอาไป ฮึบ และที่เผาอ่ะที่เผาอยู่นี่ อะไรอ่ะ หยี น่าเกลียด อ้าว เต็มอีก ไม่ออกอ่ะ <laughs> ทำไมมันไม่ออกอ่ะ ออกมาสิ เออ เปิด เข้าไป ปิด โอ้ ได้สิบบาท อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ เหมือนซอมบี้เลย ใช่พิพิธภัณฑ์จริงเหรอวะ ผมว่ามันไม่ใช่เหมือนโรงงานอะไรสักอย่าง เหมือนศูนย์ทดลองอะไรสักอย่าง แต่มันแปลไทยว่าพิพิธภัณฑ์นะ เออ งงดีเหมือนกัน อันนี้อะไรอ่ะ ซื้อเหรอ เอามาทำอะไรได้อ่ะ แต่เงินไม่พอ เชี่ยมีรอยเล็บด้วยนะผู้ชม มันมีรอยเล็บว่ะ อ๋อ ยังไม่เต็ม โอเค โอ้ ใจเย็น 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 เก็บ ทำความสะอาดต่อไป เกลียดเสียงว่ะ ไอการปนเปื้อนมันขึ้นเร็วขึ้นป่าวะท่านผู้ชม ผมเหมือนมันบอกขึ้นเร็วขึ้นเลย ฮึบ อ้าวปิด เหมือนขึ้นเร็วขึ้นยังไงก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ เรายังมีหน้ากากอยู่ ทำความสะอาดต่อไปครับท่านผู้ชม เสียงแม่งแปลกๆ เอาเถอะ เข้าไปที่โว้ย เออ มึงเนี่ยเข้ายากเข้าเย็น ไปไป สวย หืม อะไรอะ ทำไมมันเปิดอะ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ เฮ้ย มันคืออะไร เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เขย่าหัวเขย่า มันคือตัวอะไรเนี่ย แล้วจะฆ่ามันยังไงอะ สเปรย์อะ เอาเอาเหี้ยอะไรวะน่ะ มันคืออะไรอะ เออ เอือ เหี้ยอะไรวะเนี่ย สเปรย์แมลง อย่าเข้ามานะ เฮ้ย ออกไป ออกไปดิโว้ย แล้วเราจะฆ่ามันยังไงวะเนี่ย ต้องซื้อนี่แล้วอ่ะ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า เฮ้ย เหี้ยเอ้ย ออกไป อ๋อ ใช้สเปรย์ เอ้ย ออกไปโว้ย เออโอ้ย เหี้ยไปเพิ่มการปนเปื้อนโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม ตาย ตายสิ สวย โอ้โห ซื้อนี่มากินด้วย ไม่เห็นลดเลยวะ มันไม่ลดเหรอ นึกผมนึกว่ามันจะลดนะ เอา เข้าไปสิ เข้าไปสิ หรือเผาได้เลย ฮู้ ได้โคตรเยอะ แต่ตอนนี้ผมจะตายเปล่าวะ ต้องทำความสะอาดอีก เอาทำความสะอาดต่อนะผู้ชม เชี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้ มันออกมาจากรูอ่ะ โอ้ยังไม่ถึงครึ่งเลยท่านผู้ชม อีกเยอะเลยอะ เอา ทำความสะอาด เรามีหน้าที่ทำความสะอาดแล้วก็ต้องทำความสะอาดไป ใช่ไหมท่านผู้ชม อุ้ย ไม่ได้อ่ะ โอเค โอ้ ไป เผา โอ้ ได้เงินมาแล้ว เชี่ยปนเปื้อนอย่างเยอะเลย เฮ้ย มันฟื้นฟูได้ว่ะ แต่มันใช้เยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ถ้ามีเงินลองดูไหมท่านผู้ชม โอ้ย ออกมาสิ เออ ร้อยห้าสิบอ่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมีร้อยสามแปด ว่า อ่ะ ลองดูนะผู้ชม หรือว่ารอให้มันเยอะกว่านี้วะ เฮ้ย รอให้ยานี้ออกก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม มันเหมือนลดลงนะ โอ้ เฮ้ย เชียร์แล้ว ขึ้นไงล่ะทีเนี้ย อ้าว ไต่ท่อไม่ได้ อ๋อ ขึ้นทางนี้ เหมือนตกน้ำไอ้นี่ด้วยอะท่านผู้ชม มันเพิ่มปะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เห็น ไม่ได้มองด้วยเด็ก เข้าไป เออ เข้ายากเข้าเย็น หืม ไม่ออกมานะ โอเค โอเค ไป เมื่อไหร่จะห้าสิบเนี่ย เข้าไปสิ โอ้ย มึงเนี่ยเข้ายากเข้าเย็นนี่นะฮะ เข้าไป เข้าไปสิโว้ย เย็ดแมงเอ้ย เออ แมง ปักหาขั้วแมง เข้ายากเข้าเย็นน่ะ โอ้ สิบห้าปะ ผมว่าเอาพวกนี้ไปขายน่าจะเร็วกว่าปะ เจ๋งแล้ววะ อ่ะ อีกชุดหนึ่งก็น่าจะพอแล้วปะท่านผู้ชม ผมว่านะ เสียงแม่งน่ากลัวว่ะ ฮึฟโอเค อะไรแก้ว โอเค ไป ใกล้ละใกล้ละ อีกสองชิ้น เฮ้ย นี่ของ มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ยี่สิบละ ได้มายี่สิบละ ยี่สิบเอ็ดละ อ๋อยี่สิบสองละ อ่ะยี่สิบสามแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ คิตตัน คิสตัน ไอ้นี่เปล่าวะ อะไรนะ ที่ซูเปอร์แมนมันกลัว เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่างจำไม่ได้ละ โว้ ไปที่เจอเฮ้ยเฮียมีซอมบี้ด้วย ท่านผู้ชม ซอมบี้ ไป เฮียซอมบี้มา โว้
Hey you, tired of those boring old dust bunnies? Ready to tackle the ultimate grind? Join Scrub Squad Industries, where we mop up the world's most toxic.
เอาละท่านผู้ชม
Humanity can breathe
คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้
and courage will bring.
เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ